สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
บ
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่
ับ
Channel Fanboys
ยูฮู
เย้
มาแล้วจ้าหลังจากที่ปล่อย เอ็ม วี ปุ๊บเราก็อัดกันเลยเนาะ
ถูก
ใช่
ใช่
ต้อง
ตามที่เราบอกในคลิป recap
รอไม่ได้จ้า
อืม
แต่อันนี้อาจจะออกก่อน
ใช่
ในซีรีส์เราได้ฟังเราได้ฟังอันหนึงเป็นครึ่งหนึ่งเป็นสดเนาะครึ่ง
อะคูสติก
ใช่
แรกเป็นเสียงสด verse ท่อนฮุกเป็น backing track
ใช่แล้วก็คือเพลงเนี้ยเข้ากับซีรีส์มากเลยอ่ะแล้วก็เข้า
อืม
ถูก
กับความเป็นกองทัพมากๆใน อี พี ที่สาม
จริง
เนาะมันคือเป็นเพลงสำเป็นตัวของเป็นเพลงที่แทนตัวของกองทัพเลยเนาะ
ใช่
เออเพราะเขาไม่รู้ว่าเนี่ยไอสิ่งที่เขารู้สึกอยู่เนี่ยมันเรียกว่ารักมันใช่รักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องก็เพลงก็คือชื่อเพลงว่าไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่า by Gemini นะจ๊ะงั้น
ไปฟังกันเลยไหม
ใช่แล้วจ้า
ไป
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 อืม
เป็นไงล่ะ
Oh baby.
อาร์ แอนด์บีมัน
ชอบจังหวะเพลงแบบนี้จังเลยอ่ะ
เพลงมาก
อาจเป็นเพราะเราได้สบสายตากันในวันนั้น หัวใจของฉันก็สั่น เพราะเธอหรือเพราะอะไร เป็นแค่ความบังเอิญหรือฟ้าข้างบนตั้งใจแค่มีเธอใกล้ๆเธอยังจะรู้ไหมว่าใจฉันหวั่นไหวไม่เป็นอย่างเคย เราแค่มีเวทมนต์สะกดเอาไว้วันเวลาทุกวินาทีก็มีความหมายเมื่อเธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาลก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้
ยาวมาก
You've been on my mind
นั่งแล้วก็อมยิ้ม
อยู่ทั้งหัวใจไว้แค่เพียงเธอคนเดียวจากนี้
จริง
และต่อจากวันนี้ถึงนาทีนี
คิด้ว่านางเก็บไปไหมรูปเนี้ย
ในอ้อมกอดฉัน จะมีแต่เธอ
เก็บ
เราก็มีเวทมนต์สะกดเอาไว้เวลาทุกวินาทีก็มีความหมายเมื่อเธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาลก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind. Oh, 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 yeah. What you say? Oh, I love you. ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind.
เห็นไหม ร้านลุมยิ้มมุมปากอีกแล้วเห็นไหม
<laughs>
โอ
อืม้ อื
ย
โอ
ม้
ย
สุดยอด
ดีจัง
ดีงามอ่ะ
มากมาก
แต่ร้องตามยากมาก
อย่าพยายามเลย
บอกเลย
คือ
เออ
เราร้องลมเดียวแบบเราร้องลมเดียวแบบไอ้ตุดหมึกไม่ได้
เพลงนี้คือเพลง
เราอะสามลมยังไม่ได้เลยจ้า
ถูก
<laughs> เรา
ถูก
อย่างนี้เลย
เออ
ใช่ท่อนหนึ่งนางร้องลมเดียวโอ้โห
เออ
เก่งจังเลยเจมีไนน์ลูก
ไม่เรา เราต่อออกเข้าไปก่อนนะแล้วร้องยังไม่ได้เลยจ้ะ
<laughs> เหรอสวนจมูกเหรอ
จริง จริง
เออแบบต่อท่อยันไว้ก่อนนะเออ
เราจะร้องตามเพลงนี้เราเราเออเราต้องสวมไอ้นี่ก่อน
มันเพลงมันมีความ ที่หนึ่ง อี ที ซี ไหม
มีความเจมีไนน์เลยล่ะเอาอย่างนี้
เออ
มันคือหนึ่ง อีทีซีบนนนทนนท์น่ะ
เออมัน ไม่รู้ว่าพอพอ
ใช่ใช่มันมามันออกแนว
อืม
อาร์ แอนด์ บี ไง
อืม
พอฟังแล้วหน้าพี่หนึ่งลอยมาเลยแบบ
ซึ่ง
ซึ่งมันเป็นทางถนัดของเจมีไนน์เขาอยู่
อืม
ใช
ด้วยแหละ
ใช่แล้วก็พี่หนึ่งก็เป็นแขกรับเชิญตอนคอนเสิร์ตเนาะ
่ ใช
ใช่
เออ่
แล้วพอฟังเพลงนี้เพลงนี้มันเป็นเพลงสุดท้ายป้าที่เขาบอกเขาจะปล่อยไหมเป็นเพลงที่หกเนาะ
ใช่ใช่
น่าใช่ถ้าที่ที่เออที่ในโพยที่เราเห็นน่ะมันมีหกเพลงหก
ในโพยมีหก
คือถ้าเราฟังมาตั้งแต่เพลงแรกถึงเพลงที่หกอ่ะ ฟันธงเลย musical มาแน่บนเวที คอนเสิร์ต
อืม
เพราะว่าเพลงเนี้ยมัน
ไม่เอาได้ไหม
ฮะ
ฉันอยากได้เป็นโชว์ใหญ่เลยไม่เอาแค่แบบโชว์สั้นน่ะแบบอยากได้เป็น
เยะ
theater play อย่างที่พูดทุกครั้งไปอ่ะ
อ่า
เอ
อันอื่นไม่รู้อ่ะแต่อย่างฉันคิดว่าฉันฟันธงว่าอีซีนละครเวทีในซีรีส์อะต้องมีให้ฉันเห็นบนเวทีแน่นอน
อ
เพลงเนี้ย
เออ
ถ้าลองดูเนื้อหรือดูเมโลดี้ดีๆอ่ะมันทำเป็น musical ได้ เพลงเนี้ยตอนนี้เราฟังมาดูเป็น pop version เนาะ
อืม
ใช่
มันมี ad-lib มีลายมีมีมีโน้ตบางตัวที่อาจจะไม่ได้เป็นเชิงละครเวทีแต่ว่าสามารถใช้เนื้อนี้เมโลดี้เนี้ย ไปร้องเป็น musical ได้
แปลง
อืม
อืมปรับวิธีร้องนิดหนึ่งให้เป็นแบบให้เป็น musical มันทำได้เว้ย เออ
มาอยู่แล้วแหละเชื่อดีมันเพราะว่าเพราะว่าอีสองหลานเรามันก็ไม่เคยทำอะไรพวกนี้แบบนี้ยังไม่เคยทำอะไรที่เป็น
อืม
อืม
musical อะไรแบบเนี้ยแบบ theater play แบบเนี้ย
เคยทำกรุบกริบ เนาะตอนตอน on stage ของแฟนผมมีกรุบกริบ
ใช่อันนั้นมันมาเล็กๆไงมันมาแค่เล็กๆอ่ามันมาแถมแถมมาอันนั้นน่ะ
อืม น่าดูจังเลย
อืม
แล้วฉันดีใจอย่างหนึ่งที่เพลงนี้ออกวันนี้
เพราะ
ทำไมอ่ะ
ฉันได้เพลงใหม่ที่จะได้ฟังขับรถตอนขับรถกลับกรุงเทพแล้วจ้ะจากเชียงใหม่
เธอจะฟังเพลง
อ๋อ
ฉันจะเอาเพลงนี้ไปเปิด
นี้ตั้งแต่
เพลง
ฟังวน
เชียงใหม่ถึงกรุงเทพ
เดียว
ได้หกเพลงใช่ไหมหกเพลง
อะไรนะจ๊ะ
หกเพลงก็
ฟัง
หกเพลงนะ
คือฟังวนไปเชียงใหม่ถึงกรุงเทพ
ฟังวนฟังวนจนจนแม่ถาม เพลงนี้อีกแล้วเหรอ
ว่า อุ้ย ขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ถามว่าทำไมเพลงเพลงนี้มันยาวจังเลยบอกว่ายังไม่จบรอก่อนฟังไปเรื่อยๆก่อน
คำถามคือ
<laughs>
ขาไปฟังเพลงอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ขาไปฟังเพลงอะไรอ่ะ
ขับไปฟังวาวุ่นเลย
ฟังวาวุ่นเลยฟังนกยางแล้วก็ฟัง
อืม
อ่า
เพลงที่ละครเวทีอ่ะ
อ่า
อืม
ละครเวทีก็สามเพลงไปแล้วอะเนาะ
สามเพลงเข้าไปแล้วเออ
เออ
ฉัน
ก็
ดีอ่ะพอ
มั่นใจซีนเนี้ยต้องไปขยาย
ก็เนี่ยบอกแม่ไงแม่เนี่ยเพลงใหม่มาแล้วมีเพลงใหม่แล้วไม่ได้
บนเวทีคอนเสิร์ต
เออเป็นหกเพลงแล้ว
ห้าเพลงแล้ว เป็นหกเพลงแล้ว อืม
แล้วบอกว่าเป็นหกเพลงที่เพอทุกเพลง
จริง
จริง
ดีจังเลยเนาะ
เจ๋ง
เปิด continue สิบชั่วโมง
หลานๆมีเพลง โอ้หลานเราเพลงเยอะดีอะสะใจ
เนาะ
ดีชอบ
ดีชอบทำอีกได้
เปิด playlist มานี้ได้เป็นโหลเลยนะ
ใช่แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้จำกัดแต่ว่าเอ้ยยูบอกว่ามีหกเพลงเกินหกไม่ได้ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะคะเกินได้ค่ะ
จริง
มีมาอีกได้มีเซอร์ไพรส์ได้อะไรได้
<laughs>
ใช
ชอบมาก
่
ก็เดี๋ยวเขาก็คงจัดให้แบบว่า อี พีละสองเพลงเงี้ยก็สิบมียี่สิบสี่
ที่
อืม
เพลงรวดเปิดสองอัลบั้มอย่างนี้
ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ซีรีส์เขายังไม่ได้มาบอกเลยว่ามีหกอะไรอย่างนี้
อ๋อเราคิดเราเองจะ end credit ใช่ไหม
ใช่เราคิดกันเอง
อืม
อืม ได้อาจจะมีสิบสองเพลงก็ได้เขาจะไปรู้
อาจจะมีเพลง cover อีกหกก็ได้ไง
เออ
เออ
แล้วก็เราก็พูดไปก่อน
ก็เหมือนแฟนผมไงเห็นไหมแฟนผมก็มีเพลง
พูดไปเรื่อยไม่ใช่พูดไปก่อน
cover เขาบางเพลงเขาก็ไม่ได้ใส่ไว้ที่ end credit นี่
อืม
เออ ใช่ไหมเชฟ
ใช่
อุ้ย
อัพเทป
<laughs> ครับเชฟ
<chuckles> คือเชฟอู่ใช่ไหม
ใช่
เชฟบอกยุ่งกับกูจริง
เชฟอู่
<laughs>
เชฟอู่กรพรหมนิยมแดน
ใช่ไหมเชฟ
เออ
อืม
เออ
อืม เนาะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่าอะไรยังไงนะก็อยากให้มีนะจ๊ะถ้าพอมีเวลาเนาะ
ใช่จ้า
ใช่
โอเควันนี้พวกเราสี่คนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกับไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่านะจ๊ะแล้วเจอกันในคอนเทนต์นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ บ
บ๊าย
บาย
า ย